บ่อปัญญา Channel อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นิทานเซน เรื่อง ถ้วยชาที่เต็มเปี่ยม มีนักปราชญ์หนุ่มผู้หนึ่ง เดินทางมาไกลเพื่อแสวงหาปัญญาจากอาจารย์เซนผู้ทรงภูมิที่อาศัยอยู่ในกระท่อมบนภูเขา เมื่อมาถึง นักปราชญ์ผู้นี้ก็ก้มกราบอาจารย์ด้วยความเคารพ แล้วเริ่มเล่าถึงความรู้ที่ตนได้ร่ำเรียนมาตลอดชีวิตอย่างละเอียด เขาเล่าถึงคัมภีร์ที่อ่าน จบถึงสำนักต่างๆที่เคยไปศึกษามา และทฤษฎีปรัชญาที่เขาเชี่ยวชาญ อาจารย์เซนนั่งฟังอย่างสงบ ไม่ได้พูดอะไรเลย ขณะที่นักปราชญ์หนุ่มพูดยาวเหยียด อาจารย์ก็รินชาใส่ถ้วยชาของแขก อาจารย์รินชาลงไปช้าๆ ชาเริ่มเต็มถ้วยแล้ว แต่นักปราชญ์หนุ่มก็ยังคงพูดไม่หยุด อาจารย์ยังคงรินต่อไป จนชาล้มถ้วย ไหลนองไปทั่วโต๊ะ และเริ่มหยดลงพื้น นักปราชญ์หนุ่มเห็นดังนั้นก็ตกใจ รีบร้องขึ้นว่า อาจารย์ครับ ชาล้นแล้วครับ มันเต็มถ้วยแล้ว อาจารย์ยังจะรินอีกทำไม อาจารย์เซนหยุดรินชา วางกาชาลง แล้วมองนักปราชญ์หนุ่มด้วยสายตาที่เปี่ยมเมตตา ท่านกล่าวอย่างใจเย็นว่า ถ้วยนี้ก็เหมือนจิตใจของท่านนั่นแหละ ท่านมาหาเราเพื่อขอปัญญา แต่จิตใจของท่านกลับเต็มไปด้วยความรู้และทิฏฐิเดิมๆที่ท่านมีอยู่แล้ว มันล้นปรีจนไม่มีที่ว่างให้สิ่งใหม่เข้าไปได้แล้ว ข้าจะเติมสิ่งใดให้ท่านได้เล่า นักปราชญ์หนุ่มได้ฟังดังนั้น ก็ถึงกับนิ่งอึ้ง เขาตระหนักได้ทันทีว่า ตนเองมาด้วยความยึดมั่นถือมั่นในความรู้เดิมๆ และปิดกั้นตัวเองจากการเรียนรู้สิ่งใหม่โดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่วันนั้นเขาจึงเริ่มฝึกฝนที่จะทำจิตใจให้ว่างเปล่า เพื่อเปิดรับปัญญาที่แท้จริง ข้อคิดธรรมะ ความว่างเปล่า หรือสุญญตา คือการมีจิตใจที่เปิดกว้าง ปราศจากอคติ ความยึดมั่นในความคิดเดิมๆ และความรู้ที่เคยมี จะช่วยให้เราสามารถเรียนรู้และเข้าใจสิ่งใหม่ๆได้อย่างแท้จริง ลดทิฏฐิ การลดอัตตาและความถือดีว่า ตนเองรู้มากแล้ว เป็นสิ่งจำเป็นในการแสวงหาปัญญาและพัฒนาตนเอง การฟังอย่างตั้งใจ บางครั้งการฟังโดยไม่ตัดสินและไม่ขัดจังหวะ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แสดงออกอย่างเต็มที่ และเปิดโอกาสให้เราได้ใคร่ครวญอย่างลึกซึ้ง